เคยลองถามตัวเองกันไหมครับว่า เอ๊ะในเส้นทางความเชื่อเนี่ย มันมีความแตกต่างกันหรือเปล่าระหว่างการเป็นคนของพระเจ้า กับการเป็นแค่คนที่พระเจ้าใช้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำถามที่น่าสนใจมากๆคำถามนี้กันครับ และก่อนที่เราจะไปกันต่อ ลองเก็บคำถามนี้ไว้ในใจดูนะครับว่าถ้าให้เลือก เรามองว่าตัวเองเป็นแบบไหนกันแน่ การได้ลองค้นหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันนี่แหละครับ คือเป้าหมายหลักของการพูดคุยกันในวันนี้ เอาละครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คือพอมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับ เราจะเห็นภาพของบุคคลอยู่ สอง กลุ่มที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลย ในแผนการของพระเจ้า กลุ่มแรกเลยก็คือกลุ่มที่เรียกว่า คนของพระเจ้าครับ บุคคลเหล่านี้เนี่ยถูกเลือกมาเพื่อมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งต่อเนื่องกับพระเจ้าเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอับราฮัม โมเสส ดาวิด หรือเปาโล พวกเขาก็คือไม่ได้ถูกเรียกมาเพื่องานใดงานหนึ่งแล้วจบไป แต่เป็นการเดินทางร่วมไปกับพระเจ้าจริง ๆ ครับ ทีนี้มาดูกลุ่มที่ สอง กันบ้าง คือกลุ่มคนที่พระเจ้าใช้ครับ กลุ่มนี้เนี่ยคืออาจจะไม่ได้มีความเชื่อหรือความตั้งใจที่ดีอะไรเลย แต่การกระทำของพวกเขากลับถูกนำมาใช้เพื่อให้พระประสงค์บางอย่างสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นฟาโรห์กษัตริย์ไซรัส หรือแม้กระทั่งยูดาสก็ตาม ความแตกต่างมันจะชัดขึ้นมากเลยครับ พอเราเอามาวางเทียบกันแบบนี้ ทางซ้ายมือคือดาวิดที่พระเจ้าทรงเลือกจากสิ่งที่อยู่ข้างในก็คือจิตใจของเขา แต่ทางขวามือคือฟาโรห์ที่ถูกใช้เป็นเหมือนเครื่องมือภายนอก เพื่อสำแดงฤทธานุภาพของพระเจ้า แม้ว่าตัวเขาเองจะต่อต้านก็ตาม หรือจะลองดูการเปรียบเทียบระหว่างเปาโลที่พลิกจากคนที่เคยข่มเหง มาเป็นผู้รับใช้คนสำคัญ กับยูดาสที่แม้จะเป็นสาวกแท้ๆ แต่การทรยศของเขากลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของแผนการไถ่บาปที่ยิ่งใหญ่ นี่แสดงให้เห็นเลยนะครับว่า แม้แต่การกระทำที่ดูเลวร้าย ก็สามารถถูกนำไปใช้ในแผนการของพระเจ้าได้เหมือนกัน ดังนั้นประเด็นสำคัญของช่วงแรกนี้ก็คือ พระเจ้าสามารถใช้ใครก็ได้เพื่อให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตามครับ ทีนี้เพื่อให้เราเข้าใจความแตกต่างนี้มากขึ้นไปอีกนะครับ มันมีคำอุปมาหนึ่งที่ทรงพลังมาก ๆ เลยจากพระธรรม สอง ทิโมธี ที่จะช่วยให้เราเห็นภาพทั้งหมดได้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ ข้อพระคัมภีร์นี้เรียกว่าเป็นหัวใจของการอธิบายทั้งหมดในวันนี้เลยครับ ท่านเปรียบเทียบเราเหมือนกับภาชนะในบ้านหลังใหญ่ของพระเจ้า ซึ่งในบ้านเนี่ยมันก็มีทั้งภาชนะที่เอาไว้ใช้งานทั่วไป กับภาชนะที่เอาไว้ใช้ในงานพิเศษพิเศษ ภาพนี้ก็คือภาพแทนของภาชนะสำหรับงานทั่วไปครับ เป็นภาชนะที่อาจจะยังไม่พร้อมสำหรับงานพิเศษ เพราะยังดูยุ่งเหยิงอยู่ ยังไม่ได้รับการจัดเตรียมให้ดี แต่ในทางกลับกัน ภาพนี้แสดงถึงภาชนะที่มีศักยภาพครับ คือแม้จะยังไม่ได้สะอาดเอี่ยม แต่ก็อยู่ในสภาพที่พร้อมจะถูกชำระ เพื่อนำไปใช้ในงานที่สำคัญและมีเกียรติ ซึ่งเป็นจุดที่น่าคิดตามมากๆเลยครับ คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้ภาชนะสองแบบนี้มันแตกต่างกัน เราจะไปหาคำตอบกันในส่วนถัดไปเลยครับ เอาละครับ เรามาดูกันดีกว่าว่ามันมีความแตกต่างที่สำคัญสำคัญอยู่ สาม ประการ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจเรื่องนี้ได้แบบทะลุปรุโปร่งไปเลย ข้อแรกเลยนะครับ ซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ครับ และนี่ไม่ใช่แค่การรู้จักกันแบบผิวเผินนะ แต่เป็นสายสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและเป็นส่วนตัวจริง ๆ สิ่งที่น่าสนใจมากๆในสไลด์นี้ก็คือ เราจะเห็นว่าคนของพระเจ้าไม่ได้มีแค่หน้าที่ แต่มีความสนิทสนมเป็นการส่วนตัว อย่างโมเสสที่พระคัมภีร์บันทึกไว้ว่าพูดคุยกับพระเจ้าเหมือนเพื่อนคุยกับเพื่อนเลย หรืออับราฮัมที่ถูกเรียกว่าเป็นสหายของพระเจ้า และดาวิดที่เป็นที่พอพระทัย นี่คือความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ส่วนข้อที่ สอง ก็คือเอกลักษณ์และพันธกิจของพวกเขาเนี่ยมันเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออกเลยครับ คือสิ่งที่เขาทำมันไหลออกมาจากตัวตนที่เขาเป็น ลองดูในตารางนี้นะครับสำหรับอับราฮัม การเป็นบิดาแห่งความเชื่อ มันคือทั้งตัวตนและภารกิจของท่านเลยสำหรับโมเสส การเป็นผู้ปลดปล่อยก็คือแก่นแท้ของชีวิต และสำหรับดาวิดการเป็นกษัตริย์ก็คือพันธกิจที่พระเจ้ามอบให้ เห็นไหมครับว่าตัวตนและหน้าที่ของพวกเขากลายเป็นเรื่องเดียวกันไปเลย และข้อสุดท้ายข้อที่ สาม ครับ คือเรื่องของการดำเนินชีวิต ที่มุ่งเน้นไปที่การชำระตัวเองให้บริสุทธิ์ และเตรียมพร้อมอยู่เสมอ คำว่าชำระตัวเองจากคำอุปมาเรื่องภาชนะเมื่อกี้นี้นะครับ ไม่ได้หมายความว่าเราต้องสมบูรณ์แบบไร้ทิฏฐินะครับ แต่มันคือกระบวนการที่ตั้งใจจะแยกตัวเองออกจากสิ่งที่ไม่ดี เพื่อที่จะเป็นภาชนะที่พร้อมสำหรับงานพิเศษอยู่เสมอตั้งหาก เราจะเห็นลักษณะชีวิตแบบนี้ได้จากความเชื่อของอับราฮัมที่ยอมออกจากบ้านเกิดเมืองนอน ความถ่อมตนของโมเสส หรือการกลับใจอย่างจริงใจของดาวิดหลังจากที่ทำบาปครั้งใหญ่ ทั้งหมดนี้มันแสดงถึงชีวิตที่มุ่งมั่นจะเป็นภาชนะที่พร้อมใช้งานนั่นเองครับ พอมาถึงตรงนี้เราจะเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าสองแนวคิดนี้จริง ๆ แล้วมันไม่ได้แยกจากกันโดยสิ้นเชิงนะ แต่มันเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้งมากๆ และนี่แหละครับคือกุญแจสำคัญของการวิเคราะห์ในวันนี้ และนี่ก็คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ เป้าหมายที่แท้จริง อาจไม่ใช่การเลือกว่าจะเป็นคนของพระเจ้า หรือคนที่พระเจ้าใช้ แต่คือการเป็นคนของพระเจ้าที่พร้อมจะถูกใช้งานอยู่เสมอ สองสิ่งนี้มันแยกจากกันไม่ได้เลยครับ และสุดท้ายนี้คำถามจึงย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้นอีกครั้งครับว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้ภาชนะพร้อมใช้งานสำหรับเจ้านาย มันอาจจะไม่ใช่แค่การถูกใช้เป็นครั้งคราว แต่คือการเตรียมชีวิต ผ่านความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ความเข้าใจในตัวตน และการชำระตนเองอยู่เสมอ เพื่อให้พร้อมสำหรับพระประสงค์อันยิ่งใหญ่ตลอดเวลา เนี่ยจะเป็นคำถามที่สำคัญที่สุดที่เราจะถามตัวเองได้ในเส้นทางความเชื่อนี้เลยครับ